สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับรถบ้านนะครับเข้าใหม่นะครับ เป็น สี่ ประตูนะครับ ราคา ไม่ถึง สี่แสนนะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะและบ้านนะครับ ราคาถูกนะครับ สนใจนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ ไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ที่เดิมนะครับที่ธอร์ออโต้ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ มานะครับคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ D-Max นะครับหนึ่ง เอ่อ สองจุดห้า Z ไม่ใช่หนึ่งขออภัยนะครับ Isuzu D-Max สองจุดห้า Z นะครับ Highlander นะครับแคปสี่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สี่ ประตูนะเป็นรถบ้านนะครับ สวยๆเลยห้ามพลาดเลยนะครับ ใครอยากได้ สี่ ประตูนะครับ ราคาไม่ถึง สี่แสนนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้รถยังว่างอยู่นะครับ ยังไม่มีคนจองนะครับ คันนี้ได้เป็นสีดำนะครับ สีดำล้วนเลยนะครับ ไฟหน้ามาโปรเจคเตอร์สวยๆเลยนะ ไฟหน้าเนียนกริบเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะกระจังหน้าเป็นโครเมียม นะครับ ล้อแม็ก ได้เป็นล้อแม็กนะครับดำปัดเงานะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวแม็กจะปัดให้อีกรอบนะครับ แม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางปีใหม่ด้วยนะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ใครกำลังมองหานะครับ Highlander นะครับ ชุดบันไดชุดข้างใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ กระจก ภายในนะครับ ตัวจับเป็นโครเมียมนะครับ เปิดเข้ามาภายในนะครับ ภายในนะครับ เดิมนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ตอนนี้เป็นเบาะผ้านะครับ และถ้าใดนะครับ สนใจนะครับ <coughs> เราจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับ เลือกสีเบาะหนังได้เลยนะ อยากได้เบาะหนังสีไหนนะครับ หรืออยากได้สีดำนะครับ เบาะหนังนะครับ เราเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับ เอารถไปใช้ก่อนได้นะครับ และเดี๋ยวเอากลับมาทำนะครับหลังปีใหม่นะครับ กลับมาทำพุ่มพวงมาลัยให้ใหม่นะครับ พุ่มพวงมาลัยหนังให้ใหม่นะครับ พุ่มเบาะให้ใหม่นะครับ นะเป็นสี่ประตูนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน รับประกันโครงสร้างเลยนะครับ วารันตีเลยนะครับ ภายในด้านหลังหุ้มให้ใหม่นะครับ เป็นเบาะหนังให้หมดเลย นะครับ สี่แสนนะครับ ไม่ถึงสี่แสนด้วยนะครับ กระบะด้านหลังนะครับ เราหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ดูตัวโครงสร้างไม่มีตัดไม่มีต่อแน่นอนนะครับ นี่ครับเป็นรถที่ลูกค้าเอามาเทิร์นนะครับ นี่นะเป็นรถบ้านที่ลูกค้าเอามาเทิร์นนะครับ กระบะด้านหลังเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้กล่องของขวัญยังไม่ได้เอาออกนะครับ กระบะด้านหลังเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้นะครับเนี่ยครับเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ โค้ดยังอยู่เลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย นะครับ นี่ครับ Isuzu D-Max นะครับสี่ประตูปี สองพันสิบสอง นะครับเปลี่ยนใส่มาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไฟด้านหลังนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆเลยนะ ไฟเบรกนะ หลอดไส้นะครับ บันไดดักบันไดด้านหลังนะครับ ใส่มามีเรียบร้อยนะครับ มาแท้เดิมนะครับ ตัวโลโก้นะครับ ตัวหนังสือยังอยู่นะครับ ที่เปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆเหมือนเดิมนะครับ Z นะครับ ดี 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 ไอ นะครับ บี จี เอส นะครับ คันนี้เป็นดีเซลล้วนนะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับราคาไม่ถึงสี่แสนนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ ใครที่กำลังมองหานะเดี๋ยวเราจะหุ้มให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าอยากได้รถก่อนปีใหม่นะครับหรือว่าอยากได้วันนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างให้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะ คันนี้นะครับ <coughs> ปีสุนะครับ ดีแม็ก นะครับ คันนี้ไมล์สองแสนเก้านะ อย่างที่บอกนะครับถ้าว่าเรา เอ่อ อยากได้รถที่ราคา ไม่แรงนะครับมันก็ไมล์สูงนิดนึงนะครับแต่ไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับรับประกันเลยเครื่องเล่นเป็นเดิมนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะปกติเลยเดี๋ยวตรงนี้เราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่า มันชำรุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใหม่ตัวนี้นะครับ หุ้มพวงมาลัยให้ใหม่นะครับไมล์นะครับไมล์สองแสนเก้านะครับ นี่ครับไมล์สองแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับ ใครกำลังมองหานะ ใช้ได้เลยคันนี้นะครับเครื่องไม่มีชนหนักมีความจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันเลย นะครับมาดูรถได้นะครับที่ทออโต้นะครับตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับนะ นี่ครับ ไมล์สองแสนเก้านะครับสองแสนเก้าหมื่นห้าพันกิโลนะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับได้สี่ประตูนะครับ ปีสองพันสิบสองด้วยนะครับสี่ประตูปีสองพันสิบสองได้แม็กใหม่นะครับเดี๋ยวจะได้เบาะใหม่นะครับเบาะใหม่เป็นเบาะหนังด้วยนะครับพวงมาลัยหนังหุ้มใหม่นะครับ ล้อแม็กเดี๋ยวปัดให้ใหม่นะครับ เอารถไปใช้ก่อนได้นะครับก่อนปีใหม่นะ แล้ววันที่ห้าบริษัทเปิดแล้วเจอกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเอารถมาทำให้อีกรอบนะครับ นี่ครับดูตัวสปริงนะครับดูตัวโครงถังด้านในนะครับด้านซ้ายซุ้มล้อด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะ Highlander Cab สี่นะครับตัวนี้นะครับปีสองพันสิบสอง สองจุดห้า แซด นะครับเครื่องเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ด้านหน้าให้ดูนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงนะครับได้ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับจะมี เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ได้โครงถังสีเดิมเลยนะครับห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆไม่มีรอยหยดรอยเยิ้มนะครับของน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับ ไม่โฟกัสให้เลยนะ นะครับ ดูครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ กระบะสี่ประตูนะครับราคาไม่ถึง สี่แสนด้วยนะครับคันนี้ได้เครื่อง สองจุดห้า แซด นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องเดิมด้านหน้าเดิมหมดเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนได้ฝากระโปรงเดิมด้วยนะครับ ตัวน็อตนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยห้องเครื่องแห้งๆนะครับฝากระโปรงนะครับ นี่ครับ ได้ฝากระโปรงไปด้วยเดิมๆนะครับตัวนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะครับ นี่ครับแผ่นเพจนะ นี่ครับ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องไจ๋ธอร์ออโต้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีช่องหนึ่งครับเป็นช่องรถเก๋งนะครับไจ๋เรซซิ่งนะครับไจ๋เรซซิ่งธอร์ออโต้คาร์นะครับ Facebook นะครับไจ๋ ทออโต้นะครับหรือว่าเจ๊ไจ๋ธอร์ออโต้นั่นเองนะครับ TikTok ก็มีนะครับ TikTok ก็ไจ๋ธอร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับ search ไจ๋ธอร์ออโต้ก็ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรถบ้านนะครับราคาถูกนะครับ ได้สี่ประตูด้วยได้เครื่อง สองจุดห้า ด้วยนะครับได้ปี สองพันสิบสอง ด้วยนะครับ เปลี่ยนหลังกระบะให้ใหม่เรียบร้อยนะครับแม็กไลเนอร์ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เปลี่ยนพวงมาลัยให้ใหม่นะครับเปลี่ยน หุ้มหุ้มพวงมาลัยให้ใหม่นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ ไจ๋ธอร์ออโต้สำหรับวันนี้ไจ๋ธอร์ออโต้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ